เอาล้วครับสวัสดีครับยินดีนต้อนรับชาววันในเกม w ับ2ูนเวเหมือนเช่นเคยครับในวันนี้ผมจะใช้เด็กเตอร์โดมิทปะทะกับลิโกเชตครับผมก็ยังอยู่กับนอร์มอลแมตช์เหมือนเดิมนะยังไม่ได้เป็นแ <c oughs> มตช์ใช้อาวุธอาประคัดไป เมื่อกี้ลืมตั้งค่าลืมตั้งค่าให้มันไปเดินเปิดตัวเว้ย <Okay. S 1> เลยตบเปิบสอกไปโอ้โหยังเขาใช้ท่าเดินหนีแบบซามูโจ ภาคนี้แม่งไม่มีสโมโจเล่นเลยไปเอวบย์ละต่อยเปืรบเปิรบเปิรรปิรบทุบไปดีทุบไปดีโค้ดลน์ล่วงไปนะกระโดดโอ้โ ขึ้นมาเออไปเนี่ยไม่รู้ว่ากิมมิกจะเป็นตัวโกงอยู่หรือเปล่านะสำหรับรมมด็กเตอร์ลูมิทน่าจะโกงแหละคาแรคเตอร์แม,ม่งไม่เหมาะเป็นไม่เหมาะเป็นเฟสเลย มาเอาเอามา,มาละไม่ทันครับไม่ทันโอ้โหอุ้ยไม่ไม,ไม,ไม่ไม่คิดว่ามันจะให้กดสามเหลี่ยมไวขนาดนั้นกะจังหวะไม่ถูกโอ้โห หูล d ปือนา้โงเต Works เก้า indre สウิว m i ี่ายมาพกาส م ตกเเน

สียโมเมนตัมเลยแม่งเอ้ยเมื่อกี้กำลังจะได้เลยไปแม่งกดยากว่ะภาคเนี้ยภาคนี้กดยากมากเลยนะ ชิบหาย <laughs> โอ้โโดนท่าไปตายแล้วมั้งยางเพื่อนอยางยางเพื่อนอยางเ <c oughs> สร็จกูเสร็จกูเสร็จหรือเปล่า มือจะแตก้วเนี่ยไม่ได้เดินหลเหมันเดิมครับทุกขึ้นมา โอ้โหติดบัคอะไรครับเนี่ยโอ้ยอะดิเอาดีไปเลยดีทีไป Loomis sizing him up from the top. And the time! Mm-hmm. Mm-hmm. Time, risk, pays off. The daredevil in you comes <coughs> out when you take risks like that. That takes them down. Two! Word of word for Ricochet. Two! Ah! มาดิโหได้ท่าไม่ตายด้วยได้ซิงเกิลเ,เจอร์ด้วยเอาอา้ยผ่าละกดผิตดตาดิอื้ สับมิชชันอีกไอ้เหี้ยยัง,ยยงไม่ยอมอหรกวะไม่ทันด้วยภาคนี้มันกดสามมิชชันโคตรยากเลยวะ อะไรเพื่อนอะไรอะไร,อ,ะไรอ่ะไอ้เชี่ยมันต้องได้บางเดี๋ยววะเ้อ,อโอโหยากเย็นจริงๆมันน่าจะแพ้ได้ตั้งหล,หลายรอบแล้วนะเอาจจริงเนะี่ย ซับไปตั้งหลายรอบแล้วมันมีท่าไมตายอื่นนอกจากซับมิชชั่นไหมเนี่ยเด็กเตอร์ลูมิสเนี่ยเฮ้ยเราตกโกงอ่ะเราตกโกงแล้วกัน้อะ

อด้สาม <darum> <ฮ><ง>ดาวเองก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะขอให้ผมใช้น้ำมันปั้มคนไหนเจอกันน้ำมันปั้มคนไหนก็สามารถขอกันมาได้นะครับผมผมว่างผมจะทำให้ครับไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ